สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มงคลชีวิตคู่ แอร์ไอซ์เข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช แอร์ไอซ์เข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช ขอประทานพร รับน้ำพระพุทธมนต์ เช้าวันที่ 9 กรกฎาคม 65 แอร์ภัณฑิลา และไอซ์แฟนหนุ่มนอกวงการได้ถือเอาฤกษ์งามยามดี เข้าเฝ้ากราบขอประทานพร และรับน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เพื่อความเป็นสิริมงคลสูงสุดของชีวิตคู่ และประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา โดยมีพระสงฆ์ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ พร้อมกับได้ถวายภัตตาหารเช้า และถวายเครื่องสังฆทาน ณ พระวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ภายในงานบรรยากาศชื่นมื่นไปด้วยความรักความอบอุ่น ทั้งสองครอบครัว และมีคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายเจ้าสาว เจ้าบ่าว พร้อมด้วยญาติคนสนิท คนใกล้ชิดในครอบครัว ร่วมยินดี แอร์ไอซ์กับวันสำคัญในการเริ่มต้นชีวิตคู่ร่วมกัน โดยว่าที่เจ้าสาวมาในชุดไทยบรมพิมานประยุกต์มีมูลค่ากว่า 500,000 บาท ส่วนว่าที่เจ้าบ่าวไอซ์สวมชุด ขอเฝ้าดูสง่างาม อบอวลไปด้วยรอยยิ้มและความสุขของคู่บ่าวสาว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ